50 ทางลัดเลิกจน และกลับมาร่ำรวยอีกครั้ง การเปลี่ยนแปลงสถานะทางการเงิน จากคนจนมาเป็นคนรวยไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้เช่นเดียวกัน ลองฟังให้จบครบ 50 ข้อ และลองเลือกดูว่าจะเอาอะไรไปพัฒนาได้บ้าง ข้อ 1 คุณจะต้องตั้งเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน เพราะว่าความชัดเจนคือพลัง ความชัดเจนในที่นี้คือระบุไปเลยว่าต้องการเงินเท่าไหร่ ต่อปี ต่อเดือน ต่อวัน ต่อสัปดาห์ หรือบางคนจะทำเป็นไตรมาสก็ได้นะครับ และคำนวณออกมาอาจจะเป็นแผน 1 ปี 3 ปี 5 ปีก็ได้ จากนั้นใส่ deadline เข้าไปว่าคุณต้องการเงินนี้จำนวนเท่าไหร่ ข้อ 2 จากนั้นคุณก็วางแผนทางการเงินอย่างละเอียด ว่าเงินที่คุณต้องการจะได้มาจากที่ใด ช่องทางไหน ทักษะอะไร ข้อ 3 สร้างงบประมาณและปฏิบัติตาม และทำตามแผนของคุณ สิ่งสำคัญคือทำตามแผนอย่างละเอียด และบางครั้งอาจจะยืดหยุ่นในแผนที่คุณทำ คนส่วนใหญ่ที่ไม่สามารถสำเร็จทางการเงิน เพราะพวกเขาไม่มีการวางแผน เพราะฉะนั้นให้อยู่ในแผนและยืดหยุ่นในแบบที่มันเป็น ข้อ 4 ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น และเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่าย ตอนนี้ก็มีแอปแล้วนะครับ เช่นแอปรายรับรายจ่าย อย่างของโอป้าใช้ Money Manager นะครับ ก็ลองไปโหลดดูได้ ใช้ฟรีครับ ไม่ได้จ่ายตังค์ เพราะว่ามันทำให้เราเนี่ยได้บันทึกรายรับรายจ่าย โอป้าเองก็มาจากการที่บันทึกรายรับรายจ่ายเช่นกัน ก่อนที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินมากขึ้น ข้อ 5 เก็บเงินออมทุกเดือนอย่างน้อย 10% จากรายได้ที่คุณหามา คนส่วนใหญ่จะใช้จ่ายก่อนค่อยออม แต่คนที่เขามองระยะยาวเขาจะออมก่อนค่อยใช้จ่าย คุณอาจจะแบ่งเงิน 10% นี้หรืออาจจะมากกว่านั้นก็ได้นะครับ เอาไปใส่บัญชีอิสรภาพทางการเงิน เปิดบัญชีแยกกันเลยระหว่างบัญชีที่ใช้จ่าย บัญชีเก็บเงิน เพราะฉะนั้นเมื่อเงินมันเติบโตมากขึ้น คุณจะไม่เอาไปฝากธนาคารอย่างเดียวนะครับ แต่คุณจะเอาไปลงทุน เช่น ทอง อสังหาริมทรัพย์ หรือว่าหุ้น โจทย์ของคุณก็คือศึกษาเรื่องการเงิน เพราะว่ามันจะไม่มีความเสี่ยงมากเท่าไหร่ คนที่เขาบอกว่ามีความเสี่ยงมันมาจากการที่เขาไม่เคยศึกษาเรื่องการเงินเลย ทุกอย่างก็เลยดูเสี่ยงไปหมดครับ เพราะฉะนั้นในข้อ 6 คุณจะต้องลงทุนในความรู้และการศึกษาเรื่องของการเงิน ภาษี รู้เรื่องของทรัพย์สิน รายได้และการลงทุนต่างๆ อาจจะเข้าเรียนสัมมนาก็ได้ คอร์สออนไลน์ ฟังพอดแคสต์ อ่านหนังสือควบคู่กันไป และถ้าคุณทำได้ เข้าไปอยู่ในกลุ่มการเงิน ที่คุณได้มีพลังบวกเกี่ยวกับเรื่องเงิน พ่อรวยสอนลูกกล่าวไว้ว่า ถ้าเราอยากเป็นเศรษฐี เราต้องลงทุนในความรู้ด้านการเงิน อย่าเสียดายเงินที่จ่ายไปกับการศึกษาด้านการเงิน ข้อ 7 อย่ามีไข่ใบเดียวในตะกร้าของคุณ นั่นคือสิ่งที่โรเบิร์ตได้กล่าวเอาไว้ หาทางเพิ่มรายได้เสริม หรือว่าหาทางเพิ่มรายได้จากหลายช่องทาง อย่าพึ่งรายได้จากช่องทางเดียว เศรษฐีกระจายรายได้ครับ เวลาที่เขาหาเงินมาเขาจะเอาไปลงทุน และให้เงินทำงานหนักแทนพวกเขา ข้อ 8 สร้างรายได้จากการลงทุน เพราะฉะนั้นกลับไปที่ข้อ 6 ครับ คุณต้องมีความรู้ในการลงทุน มันจึงจะไม่เสี่ยง คนจนเกลียดการลงทุนที่สุด และกลัวว่ามันจะเสียมากเกินไป เดี๋ยวเงินต้นฉันจะหมดเอา แต่เปลี่ยนใหม่ครับ ถ้าคุณมีประสบการณ์ คุณหาความรู้ด้านการเงิน เวลาที่คุณลงทุนและไม่มีความโลภเข้ามาเกี่ยวข้อง คุณลงทุนระยะยาวเพื่อให้คุณได้ปันผล หรือว่าการเติบโตของด้านการเงิน อันนี้คุณจะไม่เสี่ยงหรือว่าเสี่ยงน้อยลงครับ เพราะฉะนั้นจงเรียนรู้เรื่องการลงทุน ข้อ 9 เรียนรู้การลงทุนในหุ้น มีหุ้นปันผล หุ้นกู้ หรือว่าการเทรดในช่องทางต่างๆ ก็ลองศึกษาดูนะครับ เพราะว่าหนึ่งในสิ่งที่สร้างความมั่งคั่งให้กับคนรวย หนึ่งในนั้นก็คือหุ้นครับ ข้อ 10 ลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือว่าเรียนรู้มันก่อนก็ได้ อย่างน้อยคุณเรียนรู้มัน แล้วคุณค่อยตัดสินใจลงทุนก็ได้ อสังหาริมทรัพย์ บางคนคิดว่าต้องมีทุนเยอะนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลักการ no money down ครับ ก็คือการที่เราเนี่ยไปกู้ธนาคารแล้วก็มาทำธุรกิจ แต่ทั้งนี้จะต้องมีความรับผิดชอบ มีความซื่อสัตย์เรื่องของการใช้จ่ายเงิน แน่นอนครับว่าถ้าเราสามารถที่จะกู้ธนาคารมาทำธุรกิจ หลายคนอาจจะคิดว่านี่มันบ้าไปแล้ว เราสร้างหนี้สินให้กับตัวเอง แต่หลักการของความมั่งคั่ง เขาบอกว่าถ้าเรากู้ธนาคาร และเราสามารถจัดการหาเงินสด และสามารถสร้างกำไรได้มากกว่า มันก็สามารถทำให้เราได้กำไรโดยที่เราไม่ต้องใช้เงินลงทุน หรือใช้เงินลงทุนน้อยที่สุดครับ ซึ่งสิ่งนี้เองโอป้าก็เคยฟังจากเศรษฐีที่เขาสอนอสังหาริมทรัพย์ครับ เขาสอนเรื่องของ No Money Down 11 ครับทำธุรกิจส่วนตัว เศรษฐีส่วนมากนะครับทำธุรกิจส่วนตัวไม่ใช่เป็นลูกจ้าง ข้อ 12 ครับ คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องของการตลาด การนำเสนอและการขาย อย่างน้อยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีต้นทุนหรือว่าต้นทุนน้อย คุณเรียนรู้ที่จะทำตลาดให้กับตัวคุณเอง สร้าง branding ให้กับตัวคุณเอง และเก็บเงินตามมูลค่าของ branding คุณ ที่ Harv Eker นะครับ เจ้าของหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้านเขาบอกว่า เมื่อเรามีความรู้ความสามารถ เราต้องเต็มใจโปรโมตตัวเอง และรับเงินตามมูลค่าของเรา เพราะฉะนั้นก็อยู่ในเรื่องของการตลาดและการขายการโปรโมตตัวเองครับ ข้อ 13 หาคู่ค้า partner ผู้สนับสนุนธุรกิจคุณ คุณจะเจอคนเหล่านี้ได้ที่ไหน เช่น ในสัมมนาพัฒนาตัวเอง ด้านธุรกิจ การขาย การตลาด หรือว่าการเงินครับ คุณเจอแน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วคุณจะเจอผู้ประกอบการซะมากกว่า และต่อมาครับ คุณสามารถที่จะพบเจอคนเหล่านี้ตามกลุ่มธุรกิจก็ได้ ในประเทศไทยก็มีเยอะนะครับ ข้อ 14 ฝึกใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์ เช่นตอนนี้เราฮิต AI กันใช่ไหมครับ AI สร้างรายได้ได้นะครับ เช่นทำรูปขาย หรือว่าทำ YouTube ก็ได้ หรือว่าอาจจะทำ e-book ขายก็ได้ ทำคอร์สออนไลน์ก็ได้ และช่วยคุณคิดคอนเทนต์ด้วย แม้ว่าคุณจะไม่มีความสามารถในการคิดคอนเทนต์ก็ตาม แต่มันคิดให้ครับ เช่น ChatGPT เป็นต้นครับ ข้อ 15 สร้างเครือข่ายธุรกิจ และนั่นคือสิ่งที่คนรวยเขาทำกันครับ เครือข่ายทางธุรกิจก็มีหลายประเภทครับ เช่นแฟรนไชส์หรืออาจจะเป็นการที่คุณมี partner ที่ช่วย support คุณ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณเป็นครูเป็นโค้ชและคุณสอนเรื่องการตลาด แต่ว่าคุณไม่เก่งเรื่องของภาพลักษณ์ คุณอาจจะดีลกับโค้ชหรือว่าครูทางด้านภาพลักษณ์ให้มาช่วยสอนลูกค้าคุณในโปรแกรมของคุณก็ได้ ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณมี connection หลายธุรกิจ คุณสามารถที่จะเกื้อกูลกันได้ ข้อ 16 พัฒนาทักษะการเจรจาต่อรองจะทำให้คุณประหยัดต้นทุนได้มาก รวมถึงคนที่มีต้นทุนต่ำด้วยนะครับ ต่างประเทศเขามีสอนศาสตร์นี้ด้วยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาต่อรอง ในประเทศไทยก็มี คุณก็สามารถเลือกไปเรียนรู้ได้ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคุณเก่งการขาย การตลาด การทำคอนเทนต์ การเจรจานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเชี่ยวชาญเรื่องนี้ คุณสามารถหาเงินได้เป็นล้านครับ ข้อ 17 จัดการหนี้สินอย่างมีประสิทธิภาพ อะไรที่ต้องตัดออก ก็ให้คุณตัดออกครับ อย่าหวงหนี้ อย่าหวงโซ่ไว้กับตัวเอง หาทางจัดการมาให้ได้ คุยเจรจากับเจ้าหนี้คุณ หรือว่าธนาคารให้ดี ข้อ 18 ดูแลรักษาเครดิตของคุณ เพื่อให้คุณมีเครดิตกับธนาคาร เพราะฉะนั้นธุรกิจขนาดเล็ก ขนาดกลางขนาดใหญ่ ก็สามารถที่จะมีโอกาสไปกู้สินเชื่อได้นะครับ ในการทำธุรกิจ และคนส่วนใหญ่มักจะคิดว่าเนี่ยเป็นหนี้อีกแล้วไม่ดีเลย จริงๆ แล้วหนี้มี 2 ประเภทครับหนี้ดีกับหนี้เลวครับหนี้ดีก็คือหนี้ที่ก่อให้เกิดเงินตามมาครับ เช่น เอาเงินไปลงทุนซื้อเครื่องจักรแล้วก็ผลิตผลลัพธ์เนี่ยได้มากขึ้น แต่หนี้เลวคืออะไรครับ เช่น คุณได้เงินเดือนมาหรือว่าคุณไปกู้มา แล้วคุณก็ซื้อรถหรือว่าซื้อบ้านหรือว่าใช้จ่าย แล้วก็อวดภาพลักษณ์ครับว่าคุณมีกระเป๋าแบรนด์เนม คุณไปเที่ยวในโรงแรมแพงๆ อันนี้เรียกว่าหนี้เลวครับ 19 หลีกเลี่ยงการกู้เงินที่มีดอกเบี้ยสูง ให้ปรึกษากับผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจะดีที่สุดนะครับ ก่อนที่คุณจะทำสินเชื่อ 20 ซื้อสินทรัพย์ที่มีค่าและไม่ลดค่าเร็ว สิ่งสำคัญที่คนทำอสังหานิยมกันนะครับ คือซื้อสินทรัพย์ที่มีค่า แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบทำอสังหา สินทรัพย์อย่างหนึ่งที่มีค่าก็คือทองครับ และอาจจะหมายถึงกระเป๋าแบรนด์เนมหรือว่าสินค้าแบรนด์เนมเช่น นาฬิกาครับ 21 ขายของใช้ที่ไม่จำเป็นออกไป อะไรที่ไม่จำเป็นก็ขายออกไปเถอะครับ ตัดใจและไม่ซื้อของที่ไม่จำเป็นเพิ่มด้วย 22 สร้างรายได้จากความสามารถพิเศษ และขายความเชี่ยวชาญของตัวเองครับ ถ้าคุณมีความเชี่ยวชาญหรือว่าเป็น expert position คนจะจ่ายเงินมูลค่าสูงให้กับคุณครับ 23 ทำงานพิเศษเพิ่มขึ้น อะไรก็ตามที่คุณได้เงินเพิ่ม ให้คิดโปรเจกต์นี้ออกมา ยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นครูสอนนะครับ คุณอาจจะเพิ่มโปรแกรมสอนพิเศษก็ได้ เพิ่มการสอนในออนไลน์ก็ได้นะครับ หรือว่าทำหนังสือขายก็ได้ 24 ครับ ฝึกเรื่องของภาษี ถ้าคุณไม่เข้าใจภาษีจริง ๆ อย่างน้อยครับ ก็รู้คร่าวๆก็ได้ แล้วก็มีผู้ดูแลภาษีให้กับคุณ เช่นสำนักงานบัญชี 25 หลีกเลี่ยงการใช้บัตรเครดิตจนเกินตัว บางครั้งต้องระวังครับ นิสัยการใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่าย และไม่คิดครับ บางครั้งเนี่ยมันเยอะจนเกินไป จนเราไม่ดูเลยว่ามันสำคัญไหมที่เราจะต้องซื้อ 26 ทำบัญชีรายรับรายจ่ายทุกเดือนเพื่อให้คุณรู้ว่ารายจ่ายของคุณตอนนี้อยู่ที่ใด ลดได้หรือเปล่า รายรับของคุณมันมีกี่ที่ มันพอไหมกับสิ่งที่คุณต้องการในชีวิต ถ้าเกิดว่าคุณไม่เข้าใจปรึกษาบัญชีหรือว่าสำนักงานบัญชีต่างๆได้ครับ หรือว่าผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน จะช่วยให้คุณจัดการรายรับรายจ่ายได้เป็นอย่างดี 27 ครับ เรียนรู้บริหารการเงินจากผู้ที่ประสบความสำเร็จ อาจจะเป็นโค้ช mentor หรือว่านักธุรกิจที่เขาสำเร็จแล้วก็ได้ 28 เข้าร่วมสัมมนาและการฝึกอบรม ลงทุนกับตัวเอง สิ่งสำคัญที่สุดนะครับที่คนสำเร็จแนะนำคือให้คุณเนี่ยไปเจอ mentor ของคุณสักครั้ง หรือว่าลองเข้าร่วมสัมมนาด้านการเงิน หรือว่าด้านธุรกิจก็ได้ ถ้าใครชอบ AI นะครับก็เข้าสัมมนาเกี่ยวกับ AI ก็ได้ ฝึกอบรมครับเพื่อให้เรามีมุมมองใหม่ๆ บางครั้งเนี่ยเราคิดมากเรื่องการเงิน แต่พอเราไปอยู่ในสัมมนาเราอาจจะได้ยินไอเดียใหม่ๆ หรือว่าโอกาสใหม่ๆ ที่มันทำเงินให้กับคุณครับ และคนจนมักจะคิดว่าการลงทุนด้านการเข้าสัมมนามันคือการจ่ายเงินและเสียเงิน แต่คนรวยมักจะคิดว่าการเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุด พวกเขาเต็มใจหาเงินมาลงทุนให้กับการเรียนรู้ 29 อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินและการลงทุน หรือว่าจะฟังพอดแคสต์บ้างก็ได้ 30 ใช้แอปพลิเคชันที่ช่วยในการบริหารเงิน อย่ามัวแต่จดนะครับ เมื่อก่อนโอป้าเองก็จดเหมือนกัน มันลายตามากเลยครับในการที่ต้องมาบวกเงิน ตอนนี้เรามีแอปพลิเคชัน แถมแอปพลิเคชันนะครับมันมีข้อดีคือมันสามารถดึงเป็น Excel ได้ด้วยครับ อย่างที่บอกโอป้าใช้ Money Manager ครับ คุณก็ลองไป search ได้ และเราสามารถดึงรายรับรายจ่ายของเราได้ทั้งหมดเลยครับ และยังแบ่งเป็นประเภทหมวดหมู่ได้ด้วย ไม่ปวดหัวในการคิดเงินครับ 31 ครับ วางแผนเกษียณครับ ในตอนที่โอป้าเข้าสัมมนาด้านการเงิน เขาถามว่าเราเนี่ยจะมีชีวิตอยู่ถึงกี่ปีคุณก็ระบุไป จากนั้นนะครับ คุณต้องการรายได้เท่าไหร่ ถึงจะพอเพียงกับการมีชีวิตอยู่ในแต่ละเดือน จากนั้นคุณคูณจำนวนปีครับ ในอายุปัจจุบันห่างกับอายุที่คุณจะเสียชีวิตเท่าไหร่ นั่นแหละครับคือเงินของคุณที่คุณต้องใช้ และคูณสัก 3-5 เท่าไปเลยครับ เพราะว่าเผื่อมีเงินเฟ้อหรือว่าค่าเงินเปลี่ยน เพราะฉะนั้นนั่นคือการวางแผนเกษียณครับ แล้วคุณจะต้องทำอาชีพอะไรเพิ่มไหม หรือว่าวางแผนระบบการเงินอย่างไร เพื่อให้คุณมีการเกษียณที่มั่นคง 32 ครับ อะไรที่เป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงจนเกินไป หรือว่าคุณไม่เคยรู้จักมัน อย่าเพิ่งลงทุนครับ อย่างเช่นวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ เขาจะไม่ลงทุนกับสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จักเช่นเดียวกัน 33 ครับ อาจจะสร้างรายได้จากการเขียนหรือว่าการพูดก็ได้นะครับ เช่นตอนนี้รายได้จาก YouTube หรือว่าการเขียนใน Blockdit ครับ หรืออาจจะเป็นใน True ID ก็มีนะครับ หรือว่าอาจจะสร้างเนื้อหาในออนไลน์ เช่นตอนนี้ Facebook ก็มีการให้โบนัสกับคนที่ทำโพสต์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคลิปวิดีโอหรือว่ารูปภาพนะครับ ตอนนี้ก็สามารถทำได้ คุณไปที่หน้าแรกของ Facebook นะครับ ไปที่จุด3จุด แล้วเลื่อนลงมา กดคำว่าเปิดสร้างรายได้แดชบอร์ดแบบมืออาชีพ เท่านี้ครับ เวลาที่คุณโพสต์อะไรก็ตาม มันจะเริ่มสะสมจำนวนนาทีและชั่วโมง และเมื่อคุณผ่านเกณฑ์ของ Facebook Facebook จะมีการแจ้งเตือนครับ ให้คุณเปิดสร้างรายได้จากทุกๆโพสต์ที่คุณโพสต์ ตอนนี้โอป้าเองก็ได้เช่นเดียวกันครับ 34 ฝึกขายของออนไลน์ไลฟ์สดผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ หรือว่าทำวิดีโอก็ได้ เช่นตอนนี้มีหลายช่องทางนะครับที่มันแบบได้เงินนะครับ ตอนที่คุณนอนหลับก็ยังได้เงิน เช่น Shopee ครับ มีคนสั่งของคุณตอนกลางคืนนะครับ อย่างเช่นโอป้าเองก็ชอบสั่งของตอนกลางคืนเช่นเดียวกันครับ และแน่นอนครับอาจจะมี TikTok นะ หรืออาจจะเป็น Facebook คุณก็ลองเลือกดูว่าแพลตฟอร์มไหนเนี่ยที่เหมาะกับคุณ 35 สร้างรายได้จากการให้คำปรึกษาหรือว่าการฝึกอบรมก็ได้นะครับ คุณต้องเต็มใจโปรโมตตัวเองว่าตอนนี้คุณมีดีอะไร วางตัวเองในตำแหน่งที่เป็น expert ครับ และมั่นใจในสิ่งที่คุณมี ไม่จำเป็นต้องมีใบประกาศหรืออะไรหรอก แต่แค่ประสบการณ์คุณมันมีผลลัพธ์ที่ดี ยกตัวอย่างเช่นนะครับ คุณอาจจะวางแผนการตลาดเก่งในบริษัทของคุณ คุณสามารถฟื้นยอดขายของบริษัทได้เก่งเลยทีเดียว หรือบางคนเนี่ยอาจจะเชี่ยวชาญเรื่องของจิตวิทยา บางคนเชี่ยวชาญเรื่องของการแพทย์ต่างๆ หรือบางคนเนี่ยอาจจะเชี่ยวชาญเรื่องของการนวดก็ได้นะครับ คุณให้คำปรึกษาหรือว่าการฝึกอบรม หรืออาจจะเป็นแบบคล้ายๆว่า private ก็ได้นะครับ อันนี้คุณจะได้เงินราคาสูงมาก ยิ่งถ้าเป็น corporate หรือว่าบริษัทนะครับ คุณจะได้เงินเยอะมากๆครับ ข้อ 36 ครับ ปลูกผักสวนครัวเอาไว้ อย่างน้อยก็ลดค่าใช้จ่ายครับ ตอนนี้ผักแพงใช่ไหมครับ มัดละ 10 บาท 15 บาท ตอนนี้อะไรที่คุณปลูกได้ก็แบ่งมาปลูกได้ครับ เช่น กระเพราครับ กินบ่อย 37 ครับ ใช้คูปองและส่วนลดในการซื้อของ รู้จักใช้เงินอย่างรู้คุณค่า อะไรก็ตามที่คุณสามารถใช้ส่วนลดหรือว่าเจรจามันได้ ให้ใช้ส่วนลดครับ แต่อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเก่งเรื่องของการเจรจา คุณสามารถได้ของแถมเพิ่มได้ ได้ส่วนลดได้นะครับ 38 ครับ ทำงานอาสาสมัครหรือว่าเข้ากลุ่มอภิจิต เพื่อสร้างเครือข่ายและ connection 39 พัฒนาทักษะด้านการจัดการเวลา จากนี้เป็นต้นไปขอให้คุณใช้เวลาอย่างคุ้มค่าครับ เพราะว่าเศรษฐีทุกเวลาเนี่ยเขาทำเงินได้ มีครั้งหนึ่งครับโอป้าไป coaching คุณหมอครับ และเขาบอกว่าแบ่งเวลาเนี่ยเป็นวันละ1ชั่วโมงได้ไหม เพราะว่า1ชั่วโมงของพี่ทำเงินได้100,000 บาท เห็นไหมครับ1ชั่วโมงของเขาเนี่ยทำเงินได้100,000 บาท อันนี้คือเขาเป็นหมอความงามนะครับ ที่โอป้าไป coaching เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเวลาทุกอย่างเนี่ยทำเงินได้ อย่าปล่อยเวลาไร้สาระและเรื่อยเปื่อยครับ ข้อ 40 หลีกเลี่ยงการตัดสินใจทางการเงินที่เร่งรีบ อะไรที่มันเร่งรีบจนเกินไปหรือว่าร้อนใจ ตัดสินใจให้ดีก่อนครับ อย่าเพิ่งเร่งรีบ เพราะว่ามันอาจจะสายจนเกินไป ให้คุณพิจารณาก่อนจะใช้เงินให้ดี หรือว่าลงทุนให้ดีครับ 41 ครับ มีเงินก๊อก2ก๊อก3ก็จะเป็นเรื่องดีนะครับ มีเงินฉุกเฉินก็เป็นเรื่องดี ก่อนหน้านี้เราบอกแล้วว่า ให้คุณออม 10% อย่างน้อยจากรายได้ เอาไปใส่บัญชีอิสรภาพ แต่เงินบัญชีนี้อย่างน้อย 40% เอาไปลงทุนให้งอกเงยเติบโต แต่คุณอาจจะเพิ่มครับ 5% นะ เพราะฉะนั้นทั้งเดือนก็จะเป็น 15% ครับ เพียงแต่ว่า 5% นี้เป็นก๊อก2ก๊อก3ก๊อก4ของคุณ ก็คือเงินฉุกเฉินนั่นเอง อาจจะเป็นเงินสำหรับการรักษาพยาบาล หรือว่าอุบัติเหตุต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นเงินที่จ่ายค่าเทอมลูกฉุกเฉินก็ได้ อะไรก็ได้ครับที่คุณจะแบ่งบัญชีออกมา เพราะฉะนั้นคุณอาจจะมีหลายบัญชีมากขึ้น ไม่ต้องกังวลนะครับว่าเงินมันจะหายไปไหน เพราะสุดท้ายคนที่ใช้มันก็คือคุณนั่นเองครับ 42 หากคุณต้องลงทุนในธุรกิจขอให้เป็นธุรกิจที่มีศักยภาพ หากคุณต้องลงทุนในหุ้นขอให้เป็นหุ้นที่มีศักยภาพและคุณรู้จักมันเป็นอย่างดี ศึกษาประวัติด้านการเงิน ศึกษาประวัติของบริษัทก่อนที่คุณจะลงทุนอะไรนะครับ แบบนี้จะช่วยลดความเสี่ยงได้ และเวลาที่เราลงทุนเราจะลงทุนอะไรได้บ้าง เช่น พลังงาน หรือว่าอาจจะเป็นของกินของใช้ก็ได้ครับ 43 ครับ หลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตที่เกินรายได้ของคุณ อันนี้สำคัญมากๆ เพราะว่าเวลาที่เราใช้ชีวิตโดยไม่เผื่อใจไว้ว่าเราจะหาเงินได้อีกไหม แบบนี้จะเจ็บปวดด้านการเงินเอานะครับ และที่สำคัญยังทำให้เรารู้สึกผิดด้วย เวลาที่ต้องมาหาเงิน 44 สร้างรายได้จากการเช่าทรัพย์สิน หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ ยกตัวอย่าง เวลาที่เราไปเที่ยวทะเล เรามักจะไปเช่าอะไรครับ โรงแรม หรือว่าอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ เช่น วิลล่าต่างๆ บ้านพักต่างๆ จริงไหมครับ หรือบางทีก็เป็นรถนะครับที่อยู่ตามสนามบิน อันนี้ก็เป็นการเช่าทรัพย์สิน หรือบางครั้งก็มีการเช่าทรัพย์สินประเภทของเครื่องประดับครับ ชุดต่างๆ ก็ถ้าเกิดว่าคุณสามารถลงทุนส่วนนี้ได้ ก็สามารถได้รายได้จากค่าเช่าด้วยครับ 45 ครับทำประกันชีวิตและประกันสุขภาพ เพราะสิ่งหนึ่งก็เป็นการออมเช่นเดียวกัน 46 ครับ ใช้ชีวิตอย่างมีวินัยทางการเงิน ไม่ใช่ว่าอย่าอยู่อยากได้อะไรก็ซื้อ คิดก่อนใช้ครับจะดีที่สุด 47 สร้างรายได้จากการเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้ครับ ถ้าเกิดว่าตอนนี้คุณอาจจะไม่ได้ทำงานประจำนะคุณเป็นฟรีแลนซ์คุณลองคิดดูซิว่างานฟรีแลนซ์มีอะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกนะครับ ที่ปรึกษาโค้ชครู หรือว่า creator content ก็ได้ครับ หรือคุณจะไปช่วยให้องค์กรเนี่ยเขาอัปเดตกลยุทธ์ต่างๆ ก็จะได้เงินเยอะมากเลยทีเดียวครับ 48 หาทางลดภาษีอย่างถูกต้อง ไม่ใช่หนีภาษีหรือว่าเลี่ยงภาษีครับ คนรวยเขามีหลายวิธีการที่ทำให้เขาลดภาษีหรือว่าจ่ายภาษีน้อยที่สุดครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีอ่านหนังสือเนี่ยก็อาจจะดีนะ สัมมนาก็อาจจะดี แต่ให้ดีที่สุดครับโอป้าแนะนำปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน เช่น บัญชีและภาษีเป็นต้นครับ 49 ครับ ใช้บริการที่ปรึกษาทางการเงิน มันคือสิ่งจำเป็นครับ ถ้าเกิดว่าคุณธุรกิจเติบโตมากขึ้นทำบัญชีคนเดียวไม่ไหวหรอกครับ อย่างโอป้าเองก็มีแผนกบัญชีเช่นเดียวกัน 50 ครับ มุ่งมั่นและมีความอดทนที่จะร่ำรวย เพราะฉะนั้นการเลิกเป็นคนจนและกลับมาร่ำรวย จะต้องอาศัยความพยายาม การวางแผนที่ดี อดทน หากคุณสามารถปฏิบัติตามอย่างใดอย่างหนึ่ง หรือว่าอาจจะมากกว่านั้น คุณก็มีโอกาสสูงครับที่จะประสบความสำเร็จด้านการเงินมากขึ้น มีใครทำข้อไหนได้บ้าง มาแชร์กันใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับ และถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ความรู้ด้านไหนของการเงิน ก็ลองพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้ครับ เดี๋ยวโอป้าทำพอดแคสต์ให้ครับ บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ